ดึงหน่อยครับดึงดึงดึง ถอยหน่อยถอยหน่อย มันไม่ได้ไงครับของมันหนักขนาดนี้เนี่ยจะให้ดึงจะให้ถอยยังไงมันก็ถอยไม่ได้อยู่ดีแหละครับ ถอยไปมันก็ไปได้แค่นิดเดียวฮะต้องแบบนี้ครับ ช่วยกันครับ ถอนรากถอนโคนออกมาแบบนี้เลยครับนั่นแหละ เลื่อยมันด้วยเลยครับเอาให้หมดสิ้นซากครับเพราะนี่มันเป็นเรื่องของกาสิโนแล้วก็พนันออนไลน์ครับเรื่องหนักขนาดนี้เนี่ยถอยอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องถอนรากถอนโคนไม่ให้กลับมาอีกครับวันที่2กรกฎาคมที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะครับเครือข่ายต้านกาสิโนเขาก็ไปรวมตัวกันเพื่อยื่นข้อเรียกร้องไปถึงรัฐบาลนะครับเขาบอกว่าให้ถอนเรื่องของ Entertainment Complex หรือว่ากาสิโนบ่อนกาสิโนเนี่ยนะฮะและพนันออนไลน์เนี่ยออกจากการพิจารณาในกระบวนการทางกฎหมายแบบถอนออกไปเลยไม่ให้กลับมาอีกนะฮะซึ่งพี่ป๊อปคุณธนากรคมกฤชครับเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยมีปัญหาเร่งด่วนเยอะแยะมากมายเลยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองปัญหาสิ่งแวดล้อมรวมถึงปัญหาอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับรัฐบาลเนี่ยควรจะไปให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากกว่าไม่ควรจะมาเร่งผลักดันกฎหมายอันนี้นะฮะแล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยพี่ป๊อปก็บอกว่าถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยอยากจะทำเรื่องนี้นะครับก็หาเสียงด้วยนโยบายนี้ไปเลยเพื่อให้ประชาชนตัดสินนะครับส่วนดร.วศินทร์พิพัฒนฉัตรนะครับเครือข่ายนักสาธารณสุขจัดการปัจจัยเสี่ยงสุขภาพแล้วก็ทีมทนายจากเพจที่ปรึกษากฎหมายของชาวบ้านเนี่ยนะครับก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีเรื่องของดัชนีการคอร์รัปชันนะครับแล้วก็ความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่สูงอยู่นะครับแล้วก็พรบนี้เนี่ยนะฮะกฎหมายนี้เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของโครงสร้างการบริหารจัดการแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายที่มันเป็นการเหมือนรวมศูนย์นะครับซึ่งไม่ใช่ข้อดีเลยนะครับเรื่องนี้ยังต้องไปดูกันอีกเยอะเลยแล้วก็รัฐบาลเองควรจะไปจัดการปัญหาอื่นๆปัญหาของสังคมมากกว่าแล้วก็มันไม่มีในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นการเยียวยานะครับสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาของการพนันรวมถึงกองทุนต่างๆก็ยังไม่มีด้วยนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับที่เห็นอยู่ตอนนี้คุณนยนายนจอหอนะครับประธานชุมชนวัดสวัสดิ์วารีศรีมาราก็บอกว่าจากการทำงานนะครับพี่หน่อยเนี่ยนะฮะทำงานอยู่ในชุมชนเป็นประธานชุมชนมานานมากแล้วก็เห็นว่าเรื่องของการพนันเรื่องของบ่อนเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญต้นๆเลยของชุมชนกว่าจะแก้ไขปัญหาได้กว่าจะทำให้คนในชุมชนเนี่ยลุกขึ้นมาได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วการที่รัฐบาลเนี่ยนะฮะจะทำให้มีบ่อนคาสิโนที่ถูกกฎหมายรวมถึงทำให้มีพนันออนไลน์เนี่ยมันก็จะกลายเป็นการซ้ำเติมปัญหาแล้วก็ทำให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยมันยากยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับพี่หน่อยเองก็บอกกับพวกเราบอกกับรัฐบาลด้วยนะว่าเรื่องนี้เนี่ยถอนออกไปเลยฮะไม่ใช่แค่ถอยอย่างเดียวหลังจากนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยจะจัดการอย่างไรกับเรื่องของพรบ Entertainment Complex แล้วก็พนันออนไลน์จะถอยไปตั้งหลักหรือว่าจะถอนออกไปเลยครับ